กล้องบันทึกหน้าต่อจอ Android ยี่ห้อ ALFLASH ค่ะ กล้องบันทึกหน้า USB ค่ะสำหรับต่อจอ Android ค่ะ ดีไซน์สวยทันสมัยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ครบพร้อมติดตั้งเลยค่ะ ในกล่องนะคะก็จะมีเป็นตัวกล้องนะคะ แล้วก็สายต่อกับ USB ที่ตัวจอ Android ค่ะ เมื่อติดตั้งตัวกล้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูที่จอเรานะคะ จะมาติดตั้งเป็นแอปพลิเคชันนะคะ เข้าที่ตัวจัดการไฟล์ค่ะ แล้วก็ SD card นะคะ เลือก UCar DVR ที่เป็น APK ค่ะ กดถัดไปนะคะ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยค่ะ กดตกลงและติดตั้งขึ้นมาได้เลยค่ะ เท่านี้ก็มีแอปพลิเคชันพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ฟังก์ชันตัวกล้องนะคะ ก็มีทั้งเล่นย้อนหลังนะคะ บันทึกวิดีโอ ถ่ายรูปภาพได้นะคะ บันทึกเสียงได้ค่ะ เราลองออกถนนไปขับดูนะคะ ตัวกล้องนะคะยังมีฟังก์ชันนะคะ บอกเลนด้วยนะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าคือตรงเลนนะคะ ถ้าออกนอกเลน ตัวกล้องนะคะก็จะแสดงผลเลนเป็นสีแดงค่ะ และยังบอกระยะห่างคันหน้าด้วยนะคะ ว่าห่างกี่เมตร ไปดูภาพจากกล้องที่ได้กันค่ะ อันนี้เป็นภาพจาก memory กล้องนะคะ ตัวกล้องก็จะแสดงวันที่เวลานะคะ แล้วก็กิโลเมตรที่เราขับรถความเร็วนะคะ ภาพที่ได้นะคะก็จะเป็น Full HD 1080p ชัดมากๆเลยค่ะ และยังดูย้อนหลังที่ตัวกล้องได้เลยนะคะ กดเล่นย้อนหลังเลือกไฟล์เวลาที่ต้องการดูได้เลยค่ะ ถ้าสนใจเป็นกล้องบันทึกหน้าต่อจอ Android รุ่นนี้นะคะ ก็ทักสอบถามทางแอดมินเพจได้เลยค่ะ